นั่นเด็กเขาให้ตามตัว เออไม่เป็นไรเพื่อนมัน
วันนี้ แหม
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรดอกเดอไม่เป็นไรดอกเดอมึงอะไม่เป็นไรดอกเดอมีกูอยู่ทั้งคนมึงไม่ต้องกลัวดอกเดอ
มึงแน่ใจนะ มึงอย่ามึงอย่าเลี้ยงลูกกูเด้อ
เน่ เข้ามาอีกแหละ
กูกลัวลูกกูบาคือมึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะคายตะขาบให้ลูกมึงเอง
โห
กูมีของมาให้มึงดา
มีอะไร
เอานี่เอา ติดไว้ด้วยเอา
โถมึงสองคนนี่ ไม่เคยมีความลับในชีวิตเลย บัดซบที่สุด
ติดเอาไว้
ไป วันนี้กูจะไม่โต้ตอบอะไรเลย แหม่มเอ้ย
หนูเรา
มันต้องการไว้แบบนี้แหละโบราณเขาบอกไว้
ระวังมันแทงพุง
เขาคนท้องเขาให้เต็ม
ฮะ
โอ้ย
พระเสด็จพ่อเออ
มันจะมาแทงพุงอะไรเรา
ไม่ได้อันตรายหรอกเนอะ
รู้มาก
ถ้าใครมีน้องเขาให้ติดนั่นหรอกกูว่ามันน่ารักดีก็เลยมาติดให้มัน
ขออภัยทีไม่รู้
โอ้ย
พระเสด็จพ่อ
นอกจากแก่แล้วยังโง่อีก
โอ้ พระเสด็จพ่อลอง ลองท้องดูสิ
แน่ พ่อจะมาท้องเองได้ยังไงพ่อท้องได้พ่อก็บินได้แล้วลูก
มัน
ดำดง
มันมันทำมันทำมันอันนี้มันเปียกเลยอ่ะ
เต้นไปหากระดาษมาสิ
ฮะ
ทิชชู่
เดี๋ยวไม่ได้ให้คนนี้เช็ดให้ เอ๊ะ ตรงไหนอะจะมองไม่เห็นอ่ะ
แม่มึงนี่น่ากระทืบเนาะ เลือกดีละมักที่ชังเหลือเกิน
มันหมดได้ยัง
เป็นอะไร
ใครตดวะ
ก็มีใคร
กูว่าคนดูมีคนตด
ก็ตดจะดูตะกี้นี่
ฉันว่า มันโชยมาพี่นี่
มึงออกจากตูดเคย
ตดใครไม่รู้ออกจากตูดกูเนี่ย
ฮะ
แต่กูไม่ได้ตดนะ
แล้วใครตด
คือของใครไม่รู้แต่มันออกจากตูดกูกี้นี่
ของมึงหรือเปล่า
ใครวะของใครวะไอ้ต้อง
ไม่รู้ ไม่รู้ออกจากตูดใครอะ
ไม่กูไม่ได้ตดแต่ว่าจริงๆแล้วตดใครไม่รู้มันออกจากตูดกู กูว่าตัวนี้คนต้องเข้าโดนแน่ๆเลยจ้ะ
ใช่
ใครวะ
ใครเนี่ยดิ
เออ
ใครตดวะ
ตดมึงแล้วมั้งมันหนีออกจากตูดมึงไปแล้วมั้ง
กูไม่ได้ตดจริงเทินกูสาบานได้
สาบานไหม
เออแต่ว่ามันของใครไม่รู้ไงมันออกจากตูดกู มันจะต้องไปตามหาใครตดอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปตามหาหรอก
จะไปอะไรเจ้า
ของเธอนั่นแหละ
โอเคเราเชื่อท่าน ใครพูดเราก็ไม่เชื่อท่านนั้นเลยเราเชื่อท่านคนเดียว
ดำดง ข้าจะบอกเจ้าไว้ว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆ
เอาไหม
แต่ว่าข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้
ให้
ข้ามอบหญิงคนหนึ่ง
นี่แหละผู้หญิง
เขาชื่อว่าอินทิรา
นุ่นนุ่น
และผู้หญิงคนนั้นเขาคือคนรักของข้า
นุ่นนุ่น
ไหนอะ
นุ่นนุ่น
และเจ้าฟังไว้ให้ดีนะ
นุ่น
ว่าในชาตินี้ผู้หญิงที่ข้าจะรัก
นุ่นนุ่นนุ่น
มีเพียงคนเดียวเท่านั้น
นุ่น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 
นั่นก็คือ นุ่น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 อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยลูก ท่อมาสวิน เฮ้ยตั้งสติตั้งสตินะลูกถามจริงๆพ่อถามจริงๆนะลูกมาสวิน
โดนสกปรก
วันนี้ไม่มีจริงๆเหรอ
ไม่มีอะไร
ลูกครอบครัวของเราไง
ไม่มีแล้ว